ตามเมื่อกี้ก็คือ ก็คือ
I will guide us to victory below.
<laughs> ไอ้เหี้ย
วอร์ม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 
หมาวอร์ม
There it is.
มาเกมสุดท้ายแล้ว
วอร์มไอสัตว์วอร์ม
The final evidence that you are not special.
Good. I'm the jump master.
By the time you see me coming, I'll be
มาลงเดิน ปุ๊บนำเลย
อ้าว
going, and you'll be gone.
เป็นดำเหรอ
พี่โยนให้
Get ready. Moving up.
จะลงไหน mark ด้วยดิ mark บ่อยๆ mark บ่อยๆ
Zero G is the only way to travel.
โอ้โห บ้านมึง ดิเหี้ยเออ
<laughs> บ้านท้ายหมู่บ้านแล้วกัน
ตรงกลางใช่ไหมตรงกลางใช่ไหมเอาตรงกลางนะเอาตรงกลางนะ
ได้ได้ได้ฮึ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 
สามล็อกไอ้เหี้ย
โบคน
แปดลายเว้ย
First blood. Good thing it's not us.
โอ้ยเป็นคนยิงคนยิง
All Father, give me sight.
หนึ่งที่
Extra supplies over here.
ฝั่งโน้น
เดี๋ยวเลย
I am taking fire.
บอมีเกาะช่วยด้วยไปหนึ่งพี่หนึ่งโอ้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 
ใกล้พี่มาใกล้พี่ใกล้พี่ พลาดแล้วมึงไม่เอาก่อนเนี่ยเออ
นี่มัน
พลาดไรสัตว์
ผมไม่มีเกาะ ใครวิทยาศาสตร์วะ
Scanning the area.
เออ
Evo shield here. Level two.
อืมอะไรมึงเนี่ยฮะ
Down the hostile.
เปิดประตูมาหากูทำไมเนี่ยเฮ้ย
Reloaded. Enemy taken out.
ตายเลยเหรอ
พี่ยิงน็อกตายไอ้พวกซ้ำตาย
มันเปิดมาหากูอ่ะกูยิงแม่งเลยดิ
มันยังไม่หายนะมันอยู่แถวนี้แหละ
มันอยู่บ้านนู้นพี่ที่ผมยิงกับบ้านฝั่งที่พี่วิ่งไป
Marking our
อ่านู่นนู่นนู่น
target spotted.
โอ้ย
ใจเย็นพี่ใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งเพิ่งตามไม่ทัน ไปพี่ไปผมอยู่หลังพี่ ไอ้แกรกจิวเหรอ พี่ซ้ายยิงให้ ไม่มีเกาะไม่มีเกาะพี่พี่เงี้ยขวาเลยผมเคลียร์ซ้ายให้
เออน็อก
เอา
But alive. Down the hostile and Scotty.
ครับ
Reloaded.
โอ้เหลือสิบเอ็ดนัดโอ้เพื่อนมันยิง
Fire.
เล่นเลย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 
ไปชุบพี่ก่อนละ
Second shield will be alright.
เล่นเลยเล่น เลยเล่นเลยเล่นเลย สวย
Reloading. Enemy taken out.
ไปแล้ววะ โอ้เหลือสองนัด
New kill leader. Eyes out for.
เออ
Firing. Reload.
เออสุดยอด
Taking a moment to recharge my shields.
Whole enemy squad has been forcibly expired.
สปีด ไฟแล้ว
เก็บหมดใช่ไหมครบนะ
หมดแล้วพี่
สวยครับ
เออลองโบเอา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  มาแทนสปีดไฟ
เหมือนมีคนมาเปล่าวะ
เออเอามาแทนอันนี้เออ
มันหมดกิจกรรมแล้วใช่ไหมมันแบบไม่เห็นมีอะไรส่งมาแล้วเนี่ย
Recharging my shields.
หมดแล้ว มั้ง
One minute remains. The ring is close.
โอเคเล่น Longbow กับ Spitfire ก็ได้วะ
Marking our surroundings.
เศร้าใจเลยสัตว์โมซัมบิกทองกูไม่มีละ
ทำไม Longbow มี Skull Piercer ติดข้างในปืนเลยวะ
Less than one minute. The ring is not far.
โอเคมีคนฝากมาตรงนี้
ตอนนี้ไม่มี คนเหรอวะ
Enemies have been in this place.
พี่ว่าอยู่ข้างในพี่ว่าอยู่ข้างในเนี่ยเนี่ยในเนี้ยในเนี้ยเนี่ย มีคนเปิดจริงด้วยเนี่ยเนี่ยในเนี้ย
Let's explore this way. Enemies have been in this place.
ลงป่ะ นี่คือลงป่ะหรือว่าอะไร
มีคนมามีคนมา
พี่ตามอีน้ำมนต์ไปป่ะเนี่ยหรือพี่อยู่ข้างล่าง
พี่อยู่ล่างพี่ตามเสียงปืนไป
เอาน้ำมนต์พี่หน้าไม่ได้ไปกับมึง
อ่ะ
พี่กูไปหาตีนแล้วพี่รอผมก่อนไป
ติดอีก
พี่คุณจะห้าวจ้า
มาพี่มาดูนี่ นี่ไงอยู่เนี่ย
Contact with target.
พี่ใส่ปะล่ะ
น็อกหนึ่งครับผม
Reloading. I downed a hostile.
เอา
อุ้ยอุ้ยข้างล่าง
เออ
แตก
Backpack here. Level four. I found a
มีคนมามีคนมา
turbocharger.
Bless me with sight.
กูได้ turbocharge อะ
Battling the enemy.
มีเอ็นวิวอ่ะ
ฟุก
โลมากโลมากโลมาก
ไม่เล่นปืนนั้นมึง
กระเป๋าทอง เธอมีกระเป๋าทองอ่ะมึงต้องมาเก็บอ่ะ
เออเออเดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปกูช่วยพี่ด้านนี้กัน
Trust in the
มึง
ไหนวะพี่
All-Father.
มึง
Backpack. Level four.
Marking our surroundings.
โอ้พี่เยอะเยอะเยอะ
Reload. Shots fired at me.
พี่ถอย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 สามว่ะ
Reloading.
โอ้ต้องเข้าแล้วว่ะเฮีย
น็อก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 
Down the hostile and Scott.
พี่นาน พี่จะล้มอ่ะ
One moment, I must contact the target.
พี่หลังหลัง
เนียนอยู่กูเนียนอยู่แป๊บนึงกูเนียนอยู่
โอ้ยเฮียเอาเฮียนี่นั่งอยู่นี่
เฮ้ยตัวละครมันบอกว่านัตเตอร์สกอร์ทำนี่ไหน
ยิงผม
That entire squad has fallen.
ชุบไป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 
เออ
พี่หลัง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 
Reloading. Our enemies have met their fate.
โอ้ยเฮียเจอกูอีก โอ้โหเฮีย another squad ของจริงเลย เฮีย
I downed a hostile.
ก็ใช่ไงพี่ น่านเก็บกล่องมันได้
Taking a moment to recharge my shield.
ปะเดี๋ยวหนูชุบตรงนี้เลย
มาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เก็บแล้วเก็บแล้ว มันไม่มีคนเลยไม่มีใครสนใจกูเลย
ไอ้เหี้ยคุณตาย
มึงตายพี่ พี่ตรงนี้ได้
I downed a hostile.
พี่ต้องเก็บกล่องอ่ะกูข้างหน้าไปดิแล้วพี่ค่อยตาย
นั่นนั่นนั่น เก็บแล้ว
Our brethren's fight is not over. Healing my wounds.
ชุบยัง
ครบแล้ว
โอ้โหกูฆ่าไปแปดตัวเหรอวะ
<coughs> พี่ฆ่าแปดอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยพี่ตรงตี้นะผมช่วยพี่ยิงนะพี่ฆ่าหมดเลยเหรอ
ใช่
โหดจัด โอ้ผมช่วยพี่ยิงแบบโหดเยอะ
อ่าเห็นแล้ว
มีคนตรงกู
กำลังไปกำลังไปมึง
โอ้อะไรหยิบได้กูหยิบหมดแล้ววะ
อ่ะถ้าล่าสุดนะพี่เห็นนะมันน่าจะอยู่แถวๆเนี้ย
Might be something good this way.
พี่ได้ยินเสียงชาร์จไรเฟิลเว้ย
อ่ะฮะ
กระสุนมี น้อยนะ
Keeping a raven's watch on this area.
แบ่งใช้กันสองคน
ไหนไหนได้ยินป่ะได้ยินป่ะได้ยินป่ะ
กูไม่อยู่ อย่างละสองแม็กเลย
กูทิ้งให้มึงอีกสามกองเมื่อกี้มึงไม่ได้เก็บนะ
เก็บมาแล้วก็มีร้อย
Fire. Reload.
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
Down hostile.
ไปไปไปเข้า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 
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
Scanning the area.
มันจะอ้อม หลัง
Recharging my shields.
กินน้ำมาเหรอ
หลังหลังหลังระวังระวัง
We're shooting.
มึงจะเล่นน้องกูเหรอ
Calling upon nature's strength.
ไหนอะนี่เจอแล้วเจอแล้วยิงผมอยู่ยิงผมอยู่โอ้โหเยอะเยอะเยอะ โอ้ยแดงก่อแดง
I downed the hostile. Recharging my shields.
ที่มันชุบเพื่อน
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
Contact with target.
เจ็บเลยเกาะแดงไอ้ที่
Reloading. I am taking fire.
หมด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 ไป
Reloading.
ชุบไปชุบไปชุบเพื่อน
Enemies have met their fate. That squad is out. In combat. I am trained using a Phoenix kit.
ไปชุบเพื่อนไปชุบ เพื่อน รีบรีบมาครับรีบมาครับมันอยู่มันอยู่มันอยู่ในอุโมงค์มันอยู่ในอุโมงค์
กระสุนกู
โอ้โหมึงไม่มีกระสุนให้เลย เออเดี๋ยวกูเปลี่ยนพี่น่าเอา energy ใช่ไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนปืน
Throwing Arc Star.
ใช่
พี่มาเอา energy ผม
โอเคโอเคแป๊บนึง ขอบคุณครับ เดี๋ยวมันมาแน่
ไอ้อีกจุดหนึ่งมันอยู่ไหนวะ
อันนี้นี่นี่เกาะเกาะเกาะ
Ten seconds, ring close.
มีอยู่พี่
เออหนีหนีวงก่อนเลย วงก่อนเลยตอนเนี้ย
Need. Just giving my shields a
ไม่ต้องเราไปแล้ว
อีกตัวอยู่ไหนอะ
ไปแล้ววงมันแรง
ไป
เอ่อระวังข้างหน้าที่ว่ามันดักข้างหน้าแน่นอน
The ring is moving for live fighters.
แก๊สปะ
Scanning the area.
เห็นแก๊สปะเห็นแก๊สปะ
Care package dropping from low orbit.
ไรครับ
Light ammo here.
ส้มอย่างเยอะนะมัน
มึงพอเปล่ามึงไม่พอมึงมาแบ่งที่กูได้นะกูเก็บมาเผื่อมึง
มีพอไหม
อุ้ย
กูมีสามร้อย
ตรงนี้ตรงนี้นี่นี่เห็นปะเห็นปะเห็นปะ
บอก
Hooligan.
ออกขวาเลยพี่
ทำเลเราไม่ดีว่ะทำเลเราไม่ดีว่ะ
เลนซ้ายไม่ได้พี่ออกขวาเลย
โอเคโอเคโอเค
ขวามันยิงไม่ได้อยู่แล้ว
มีคนนะแถวเนี้ย
Let's explore this way.
เนี่ยมันมี คนมาทางนี้อยู่
Someone traveled through here.
ที่เราขวาอีกเลยก็ได้นะตอนนี้เราทำเลเสียเปรียบว่ะ
ได้ได้เดี๋ยวเราเป็นเอ่อ
Knockdown shield here.
ออกยาวๆเลยหนี
มึงมันเออมันมันมัน วางอติไปทางนี้
We've got a bad guy, they're close.
พัทไฟเดอร์วางอติมาทางนี้
เฮ้ยมน
เออเออ มึงจะเอามึงก็รีบเก็บนะ
มีคนมีคนมีคน
Over there.
ไหนอะบนหัวเหรอ
อุ้ยทำเลเหี้ยมากเลยอยู่ตรงกลาง
I'm getting shot at.
หนีก่อนหนีได้หนีหนีได้หนี
โดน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 
Heads up, we've got
ไม่หิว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 แต่ส้นตีนส้นตีน
โอ้มึง
Throwing thermite grenade.
ขึ้นพายุมาทางนี้
We've got another squad on us.
ไอ้เหี้ยโดนที่ข้างหลังยิงไงไอ้สัตว์
เอา
มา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  มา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 
Shields recharging.
พุกเลยมา
ยิงกดให้หน่อยยิงกดให้หน่อยยิงกด
เข้าเลย
ให้หน่อย
Taking a moment to recharge my shield.
I'm
โอ้ยโอ้ยเฮียโดนสองตีอีก
โอ้มึงวิ่งมามึงวิ่งมา
มาอยู่มาอยู่มาอยู่มาแล้ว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 
เจ็บมาเจ็บมาเจ็บมาเจ็บ
เป่าม่วง
หอยเลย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 
โอเค
Moment to recharge my
ตรงนี้น่าจะสวยอยู่ตรงนี้น่าจะสวยอยู่
มันเจ็บมันเจ็บ
พี่เล่นหลังเล่นหลังนี้นะ
We've got another
เฮ้ยมีคน
ไอ้เหี้ยหลังก็มีไอ้สัตว์เอ้ย
squad on us, darling.
เอาโว้โว้ไอ้เหี้ยเอ้ย
Marking our surroundings.
โอ้ตรงนู้นสองไอ้ที่สุดท้ายมาอยู่ตรงนี้
มาเหรอไอสัตว์มึงจะมาเอาน้องกูเหรอฮะ
Shields recharge.
ไหนอยู่ไหน
พี่พี่ข้างหน้าพี่ข้างหน้านู่นขบวนบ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 นขบวนพี่ขบวนพี่ขบวนยิงมัน น้ำมันดึงมาหน่อยน้ำมันดึงมาหน่อย
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว
โลโลมากโลมาก
มึงต้องดูแลตัวเอง
พี่ หนึ่งหนึ่งกับ
Recharging my shields.
Just giving my shields a recharge.
เออตาย
ถ้าพวกมึงยอมตายตั้งแต่แรกก็จบแล้ว
Took out a hostile.
Get your birthday present.
โอเค กระสุนกูพร้อมได้สัตว์มา
พี่อีกสองตีนะมันยังไม่บวกกันเลยเรารอตรงนี้ก็ได้
เออได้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 
Reloading.
ระวังนะระวังนะ เฮ้ยกระสุนเอเนจีเยี่ยมเลย
มีอะไรให้กูเก็บไว้เนี่ยโอ้โห
น็อกดาวน์ เอ
มีคนมา
เก็บเร็ว
อคนมา
Blessing
Pulling the trigger.
เกาะม่วง
Dinna fash yourself.
เพื่อนมันนั่นแหละ
Here's a pick-me-up.
เหลือตัวเดียว เกาะม่วง
We're all inside the ring.
โอ้ยกระสุนเฮี้ยช้า จี๊บ
Calling upon nature's strength.
เฮ้ยแต่เราอยู่ในวงนะเราล็อกวงก่อนก็ได้นะ
Reloading.
เกาะแตกแล้ว
Deploying
ไหนวะ ตาย
เออนั่นแหละ
มันไม่มีของนี่หว่า
อยู่ข้างนอกนี่ไงมาแล้วนู่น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 
พี่พี่แคมป์ตรงนี้ได้เราอยู่ในวง
เออ เราได้เปรียบเราได้เปรียบ
Recharging my shield.
เอาวงไว้ก่อนเอาวงไว้ก่อน
มาแล้วนะมาแล้วนะ
รออยู่รออยู่รออยู่
Marking our surroundings.
โอเคไม่มีใครเข้าหลัง พี่พี่ถอยมาก่อนพี่ถอยมาก่อนพี่
แตกก็แตกก็แตกมันก็แตกมันเจ็บมันเจ็บ
พี่ถอยมาก่อนผมยิงไอ้ตัวขวาอยู่พี่ถอยมาก่อน
พี่น่านอย่าดันลึกเกินพี่ไม่มีใครใกล้พี่
พี่พี่ถอยมามันเหลือที่ท้ายพี่ถอยมา
We are not all in the ring.
พี่พี่ถอยมาเลย
พี่มันมี Horizon
Extra wind will lead us to
โอเคโอเคโอเค
มันมี Horizon
victory.
ระวังข้างบนนะ
Shield recharging.
เหี้ยกระสุนจะหมดวะเอออีกอันนึงมีเยอะ
ไอ้เหี้ย
Taking a moment to recharge my shields.
กูก็ไม่มีกระสุนแล้วชิบหาย
มันเล่นสไนเว้ย
กระสุนอะไร
กระสุนไร้ไอ้ชิบหาย
ไลท์ไลท์กูมีมาเอา
อุ้ยเซ็ต
I am taking fire.
อุ้ยข้างบน
อืม
Recharging my shields.
ข้างบนปะ
สไนสไนสไน
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยยังเป็นจัด
กูบอกแล้วบอกแล้วสไนต้องรีบเข้า
ตรงไหนวะ
เข้าหัวเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ไม่ได้ว่ะชุมนี้มันมันทุบกูตรงนี้ ด่วนๆเลยด่วนๆเลยเพื่อน
I'm taking fire.
พี่ยื้อไปก่อนนะ
ได้
มึงกูขอกระสุนหน่อย
Plenty of fight left.
กูไม่ไหวละ มันต้องมาหาเราพี่เราต้องยื้อให้มันมาหาเรา
เอาไปมึงมึงเอาไปมึงเอาไป
มันโลโลตัวหนึ่งโลตัวหนึ่ง
ยังไงมันก็ต้องมา
Marking our surroundings.
วงบีบมาแล้วพี่วงบีบมาแล้ว พี่ถอยมาก่อนพี่ถอยมาก่อน โอ้ยเหี้ยตีโอ้ยแรงอีก
อะไรอะไรอะไร ได้อยู่
Taking damage.
อุ้ยเจ็บ
Taking a moment to recharge my shield.
วงซ้าย
มันอยู่มันจะอ้อมมันจะอ้อม ระวัง
Hostile close.
รู้แล้วเห็นแล้วพี่
มึงเราต้องไป
นี่ไงเห็นปะ
Hostile spotted.
พร้อมพร้อมผมอ้อมแล้วผมอ้อมหลัง
Recharging my shields.
สวยนะ ระวังพวกระวังระวัง
ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยมันออกขวามาต้น
เดี๋ยวไอ้ตัวซ้ายตัวซ้ายเจ็บตัวซ้ายเจ็บก่อนจะหมดแล้ว ขอปั๊มปั๊บขอปั๊มปั๊บ
เดี๋ยวพี่พี่ดันให้พี่ดันให้
ตัวขวาเกาะม่วง
วงวงพี่วงวงวง
มาเออมันน็อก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 
เออมันโดนผมยิงเจ็บแล้วไงน็อกวง เข้าวงพี่เข้าวง
ตายจะตายขวาจะตายขวาจะตาย
กูจะเอากูจะเอาแชมป์วงกูจะอยู่ในวงจนเป็นแชมป์
เอาเลยเอาเลยได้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 
Reloading.
เอาเลยเอาเลย
ตายแล้วพี่
เอ
เออนั่นแหละ
ว้าว yes สวยครับผม
แม่งเอ้ยกระสุนแม่งเหลืออยู่ร้อยเดียว
วู้ ฝันดีแล้ว กู
You are the Apex Champions.
อี เลิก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 ได้แชมป์สองรอบแล้วยังยังดู
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้มึง
ดูพี่นันคิวไอ้เหี้ย
โอ้เฮียพี่ด้านแม่ง damage สามพันเลยสัตว์
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูได้เบสสามพันเลยเหรอ
เออได้ค้อนเฉยเฮีย
เออพี่ พี่ดูพี่สิบสามคิวเก้าน็อกสอง assist อ่ะ
โอ
ยิงโค้ตรจัด
เฮ้ยทำไมพี่น่านเอาจังวะตาเนี้ยมือขึ้นเนี่ย
โคตรเดือดโคตรเดือด
โคตรเดือดอะ
กูกูวิ่งวิ่งตามพี่กูอย่างเดียวไม่ทำพี่อะไรแล้ว
นี่ นี่ขนาดบอกว่าพี่ไม่ไหวแล้วนะนะมึงโอ้โห
เออ
เฉยไอ้สัตว์
พาวซุปเปอร์ไซย่ามันเข้ามาเว้ย
จังหวะเราจังหวะดีพี่จังหวะนี้มีผมตายคนเดียวโอเคอยู่
อืม โอ้โหได้ Predator นี่ได้ค้อนด้วยได้ไปสามพัน
อืม
อา
<laughs> ไง่ล่ะ โอ้ยอีกเวลเดียวพี่ก็สี่ร้อยแล้วนะพี่
เออใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูไม่ไหวแล้วตาก็จะทีนี้ละ
พรุ่งนี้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 ผมไม่ออกไปไหนอยู่แล้วกลางวัน
ได้จัดไป
มึงพูดงี้ตลอดอะแต่พอกูทักไปปุ๊บกูอยู่ร้านกาแฟ กูออกมากินข้าวอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ไม่กูไม่มีแผนกูไม่มีแผนออกสองสามวันนี้กูไม่มีแผนออกเลย
มึงไม่มีแผนแล้วถ้าเกิดแผนมันเข้ามาฉุกเฉินอะ
ไม่มีหรอกทำงานกันหมดกูไม่นัดใครไว้ด้วยกูไม่มีตังค์ไม่ใช่หรอก
ได้เมทสามพันเป็นครั้งแรกที่กูทำได้เนี่ยพูดจริง
อ๋อ
พี่
ตัวอื่นไม่เคยถึงเลย
damage สามพันต่อเกม damage สามพันต่อเกมปกตินะมีแต่โปร
เฮ้ยกูใช้โปรเปล่าวะเฮ้ยใช่ไหม
แอดมิน